สูตรลับฉบับเงินล้าน
ค่ะเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการผสมแป้งบัวลอย ห้า สีนะคะสำหรับแป้งตัวแรกนะคะก็จะเป็นแป้งใบเตยนะคะขั้นตอนการเตรียมน้ำใบเตยนะคะเราจะนำใบเตยหั่นนะคะหนึ่งร้อยกรัมไปปั่นกับน้ำสี่ร้อยกรัมค่ะ จากนั้นนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะเราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยมานะคะ เราก็จะเททุกอย่างผสมรวมกันนะคะแป้งข้าวเหนียวแป้งมันค่ะ เราก็จะเทน้ำใบเตยลงไปผสมกับตัวแป้งนะคะ อย่าเพิ่งเทหมดนะคะค่อยๆเทผสมไปนะคะ เราก็จะนวดนะคะจนกระทั่งแป้งจับกันเป็นก้อนและสามารถปั้นได้นะคะ ต่อไปเป็นแป้งอัญชันนะคะน้ำอัญชันนะคะเราจะเตรียมโดยการนำดอกอัญชันแห้งนะคะไปแช่ในน้ำร้อนนะคะซึ่งความเข้มข้นสีคือก็คือแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ ผสมรวมกันเลยนะคะ สูตรนี้ที่ใช้แป้งมันเสริมเข้ามาค่ะก็จะช่วยทำให้แป้งบัวลอยมีความนุ่มมากขึ้นนะคะต่อไปก็จะเป็นแป้งเผือกนะคะเราก็จะใช้เผือกนึ่งสุกบดนะคะถ้าแป้งมันแห้งเกินไปนะคะเราจะเติมน้ำนะคะลงไป แป้งมันหวานนะคะเราใช้มันสีส้มนะคะ สีสุดท้ายนะคะก็เป็นฟักทองค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งมาปั้นค่ะ พยายามปั้นก้อนให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ เพื่อที่เวลาสุกจะได้สุกพร้อมกันค่ะ แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการลวกแป้งบัวลอยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วเราก็เทบัวลอยลงไปเลยค่ะ แป้งเม็ดบัวลอยนะคะก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะเราต้มต่อจนครบสามสิบวินาทีนะคะหรือครึ่งนาทีนะคะเราก็จะช้อนขึ้นนะคะ จากนั้นใส่น้ำนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อให้แป้งมันเย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการต้มกะทินะคะวันนี้นะคะเลือกใช้เป็นกะทิอัมพวานะคะสาเหตุที่เลือกใช้กะทิอัมพวานะคะก็เพราะว่าเป็นกะทิที่ใกล้เคียงกับกะทิสดมากๆเลยนะคะแล้วก็มีรสชาติกลิ่นที่หอมด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหอมให้ให้กับน้ำกะทิค่ะแล้วก็ใบเตยนะคะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เม็ดแป้งบัวลอยที่เราแช่น้ำไว้นะคะลงไปนะคะ สาเหตุที่เรานะคะเอาเม็ดบัวลอยแช่ลงไปในน้ำกะทินะคะเพื่อให้ตัวเม็ดแป้งค่ะดูดความหวานนะคะจากน้ำกะทินะคะลงไปนะคะทำให้ตัวแป้งมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ จากขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมกะทิราดหน้าค่ะขั้นตอนการทำกะทิราดหน้านะคะก็จะมีวัตถุดิบแค่สองอย่างเองค่ะก็คือกะทิอัมพวานะคะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะตั้งไฟคนนะคะพอเดือดแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะตัวกะทิราดหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทำท็อปปิ้งเพิ่มอีกหนึ่งอย่างซึ่งก็คือไข่หวานค่ะ ขั้นตอนนี้ควรระวังไม่ให้น้ำเดือดแรงนะคะไม่อย่างนั้นไข่จะแตกได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะต้มประมาณสองนาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำกะทิได้บัวลอยแล้วก็ได้กะทิราดหน้าแล้วก็ได้ไข่หวานแล้วค่ะเราก็จะไปทำการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบัวลอยห้าสีของเราค่ะ